สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิตฮะ ซึ่งเขาปรับปรุงใหม่ได้สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับ เราก็ไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว ไม่ใช่อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ จะพาคุณผู้ชมไปที่เกาหลีฮะ เราจะเดินทางไปที่กรุงโซลครับ เพื่อจะไปดูบรรยากาศในช่วงนี้เดือนมีนาคมก็ยังมีหิมะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็คงจะละลายไปบ้างแล้ว แต่ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชม แล้วก็ไปดูมุมมองที่มันแปลกๆแตกต่างจากคนอื่นเขา ไปดูมุมที่มันฮาฮาขำๆกันครับ เราอาจจะไม่ได้ไปดูทัศนียภาพที่สวยงามมาก แต่ไปดูอะไรที่มันเป็นวิถีชีวิตที่นั่นนะครับ ตอนนี้เราก็มาเช็คอินกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ จะเห็นว่าคนไม่ค่อยมีคนโล่งไม่ใช่ว่าไม่มีใครไปเที่ยวไหนนะฮะ เพราะว่าเขาขึ้นกันไปหมดแล้วไงครับ รอผมคนเดียวเนี่ยแหละฮะ ตอนนี้กัปตันบีบแตรเรียกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าขึ้นไปช้ากว่านี้เนี่ยแอร์เขาจะด่าเอา แล้วมันจะไม่มีที่นั่งเอานะครับ อาจจะได้ยืนถึงเกาหลีก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามผมมาเราไปเจอกับบนเครื่องแล้วกันนะฮะ แล้วก็อยากจะรู้อะไร อยากจะได้คำตอบอะไรกับเกาหลีตามผมมาเลยฮะ